สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
ต่อม้าไม่กินก็ตายสิครับ
วันนี้เราก็กลับมาเจอกับผมอีกนะครับ ช่างยัน วันนี้เราก็เจอกันเย็นๆมืดๆค่ำๆนะครับ ก็นะเล่นเป็นเกมห้านาทีนะครับ เกมไวนะครับ จับคู่มาเจอกับคุณพาลไนท์ น่าจะใช่นะครับอ่ะเกมห้านาทีพูดมากไม่ได้ครับ เรื่องต้องรีบเดินโอ้โหเดินไปก่อนเลย จังหวะนี้ก็ขึ้นเป็นรูปทรงของม้าโยงขวา โยนม้าขึ้นไป กูต่อสู้เปิดเป็น อ่าม้าโยงขวาเบี้ยก้ามปูนะครับเอาเราก็ขึ้นขุนเรียบร้อยนะครับนะก็ได้จังหวะนี้ตีเบี้ยก้ามปูแบบนี้ก็โยนเบี้ยขึ้นไปก่อนเลยนะครับนะจะมีตามตำราอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะถูกบ้างผิดบ้างต้องขออภัยโอ้โหแต่นี้กินตัดเข้ามาเราก็กินตัดเข้าไปเขากินเรือเราก็กินเรือเข้าไปแล้วก็เอาเรือไปพองเข้าไปเขาปิดเอาปิดนะครับดูตัวที่สองสี่หกเจ็ดสองสี่หกโอ้โหเป็นรองเบี้ยหนึ่งตัวไม่เป็นไรก็ยัดเบี้ยขึ้นไปอีกเขากินตัดตัวนี้เราก็กินตัดตัวนี้เขาใช้ม้ามาจับเบี้ยอืมม้ามาจับเบี้ยจะเอาโคนขึ้นดีไหมเอาโคนขึ้นไม่ดีหรือจะเอาเบี้ยกินตัดแต่นี้เอาเบี้ยกินตัดโกเข้าไปก่อนเขาใช้เบี้ยกินเข้ามาอ้าวใช้เบี้ยกินเราก็ใช้เบี้ยกินเข้าไปเขาโอ้โหเอาแล้วครับนะเขาเอาม้าไปจับเบี้ยเราเบี้ยเราขาดจังหวะนี้เราก็เขาก็ขาดเหมือนกันเอาม้าไปจับเม็ดเหมือนกันถ้าเขาใช้เม็ดมาผูกเบี้ยก็หงายยัดม้าเข้าไปเลยคู่ต่อสู้จะเอาเม็ดขึ้นมาผูกกันไหมมาผูกดีไหมถ้าผูกแต้มนี้ก็หงายนะครับยังไงก็ต้องหงายหงายแล้วก็กินลุกตีผ่องโอ้โหกินโคนได้ด้วยโอ้โหระวังให้ดีแต้มนี้มีสวยงามนะครับนะเอายังไงจะผูกเบี้ยไหมอ๋อไม่ผูกเบี้ยถ้าไม่ผูกเบี้ยก็เอาหมากินผ่องเข้าไปหนึ่งผ่องแล้วก็กลับอ่ากลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิมนะครับโอ้โหเบี้ยนับหนึ่งสองสามสี่อ้าวเบี้ยเท่ากันแล้วเบี้ยเท่ากันแล้วได้คืนมาแล้วหนึ่งตัวจังหวะนี้กูต่อสู้จะไปไหนต่อ ติดเรือไหมเอาติดเรือเรือก็ต้องวิ่งกลับแล้วครับนะกินก็กินไม่ได้โคนกินไม่ได้เอาเรือกลับมาบ้านเราดีกว่า กลับมาไม่พอเอามาจี้กินเบี้ยอ้าว แม่เอาม้ามาผูกทันเอาม้ามาผูกทันแล้วก็เม็ดอยู่กับใครเอาม้ากินพองไปทีนึงกินโคนเข้าไปอีกโอ้โห ตายตายกินหมดสมั้งอ้าวมีโคนกับมีเบี้ยคว่ำแบบนี้เอาม้าพองไปอีกทีนึงเอาได้จังหวะพองพองให้หมด นะ ไปไหนดูไม่ดีไปไม่ดีนี่มีอีก เอา ขุนลงไปขุนลงไปจังหวะนี้โอ้โหเอาเรือตี ลุกเข้าไป โอ้โห สนุกอยู่คนเดียวตีลุกเข้าไปเอาม้าเอาโคนปิดโคนปิด โคนปิดแหมจังหวะนี้ม้าขาดม้าขาดก็เอาม้ากินเบี้ยกวบเข้าไปก่อน อือหือ โอ้โห นะสนุกสนานกันไปนะฮะ สนุกอยู่คนเดียวหรือเปล่าเอาแต่นี้เขาจะใช้ม้ามากินแยกล่างก็หลบก่อนแล้วครับนะเอาขุนหลบก่อน อยากจะกินเบี้ยคว่ำกับ เม็ดก็กินไปเลยเอา แบบนี้ สงสัยเบี้ยเราจะขาดเบี้ยเราจะขาดคุ้มไม่ได้นะครับคุ้มไม่ได้ก็ไม่ต้องคุ้ม เมื่อไม่ต้องคุ้มก็ จังหวะนี้ก็วัดดวง อืมวัดไม่ได้นะเอาม้าไปกินโคนไม่ได้นะครับเขากินม้าแล้วก่อนแต่นี้ก็เอาม้าไปผูกม้าไว้ก่อนนะกันนะ ผูกม้าไว้ก่อน แต้มนี้เรือเขาก็ออกไม่ได้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะ อือหือจะไปยังไงต่อมาเอ้าโอ้โห เอาม้ามากินสองนะครับเอากินสอง โอ้เขาได้กินสามก็คุ้มอยู่เหมือนกันนะครับนะ แต่คุ้มแบบนี้นะไม่สวยงามแน่ดันโคนยัดขึ้นไป อืมดันโคนอีกตัวยัดขึ้นไป เอาแล้วนะครับโอ้โหสองม้าสองโคนหนึ่งเรือนะครับ แบบนี้จะอยู่ไหวไหม แต่นี้ก็โยกม้ามาจับกินเบี้ย เบี้ยอยู่กับใครเบี้ยอยู่กับใคร คู่ต่อสู้ จะไปไหนนะฮะคุณพาลาไนท์อ่าจะไปไหน คุณพาลาไนท์ แต่นี้เขาว่าติดม้าติดม้าจะเอาเรือกินโคนโอ้เราเสียม้าสอง เสียม้า สองตัวไม่เอาไปผ่องไม่ทิ้งก่อนเอาผ่องไปสนุกสนุกไป ผ่องเข้าไป โอ้แต่นี้สวยงามอ้าว ขึ้นมาแบบนี้ก็ เอา หมากินเบี้ยกบเข้าไป โอ้โห ขุนเขาอยู่ไม่ดีนะครับเพื่อนๆนะอยู่ในวงล้อมของเรา แต้มนี้เขาเอาโคนมาจับเรือเราก็เอาเรือตีผ่องเข้าไปอีกอือหือผ่องเข้าไปอีกเอาลงมาแบบนี้มีอะไรผ่องได้อีกไหมโคนผ่องไม่ได้ แต้มนี้ก็ สงสัยต้องเอาม้ากลับมาช่วยกันเอาม้ากลับมาแต้มนี้ กลับมา กลับมากลับมา คู่ต่อสู้อยู่ไม่ดีนะครับอันตรายมากเอา แต้มนี้เอาเรือมาจับกินม้าเอาเรือแล้วขาดด้วย จังหวะนี้ไม่ดีแล้วครับนะ เราไม่ดี เพราะว่าม้าผูกเรืออยู่ แต่นี้ก็ไม่รู้จะทำยังไง เอาเรือผ่องก็ผูกม้าไปก่อน แล้วก็ เอาม้าผ่องเข้าไปอีกทีต่อม้าเข้าไป นะต่อม้าเอาเขาไม่กินเอาไม่กินแบบนี้ไม่กินม้าตัวนี้โคนก็เสียแต่นี้เรายังไม่กินนะครับโคน เราเอาม้าตีผ่องเข้าไปอีกโอ้โห โคนยังไงก็ได้กินนะครับม้ายังไงก็ได้กินแบบนี้เอาขุนมาติดก็เอาเรือกิน ลุกเข้าไปแล้วก็ม้าตีลุกเข้าไป แล้วก็เอาม้าตีผ่องเข้าไป จนสวยงามโอ้โห ทั้งลุกทั้งผ่องมันอยู่คนเดียว ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับก็ช่างยันกลับมาแล้วก็จะพยายามทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับก็จะชดเชยนะครับที่ ขาดหายไปนะครับจะอาจจะลงไม่เป็นเวลานะครับเช้าบ้างกลางวันบ้างเย็นบ้างมืดๆค่ำๆบ้างนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย